สวัสดีค่ะพบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าระยะยาวฉบับใหม่เน้นลดสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซและเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน นายณรงค์ชัยอัครเสรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวถึงการจัดทำแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าระยะยาวปี สองพันสิบห้า ว่าจะเร่งให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้โดยจะเพิ่มอัตราส่วนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเป็นร้อยละ สามสิบ ของการผลิตรวมซึ่งจะจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบได้ภายใน เก้า ปีและการซื้อสินและการซื้อไฟฟ้าจากเมืองหงสาประเทศลาวอีก หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์พร้อมกันนี้ยังอยู่ระหว่างการเจรจาซื้อไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงถ่านหินเพิ่มเติมจากประเทศเมียนมาและประเทศกัมพูชาด้วย ขณะเดียวกันจะปรับลดราคาขออภัยค่ะจะปรับลดสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติให้ลดลงเหลือร้อยละ สามสิบ จากเดิมร้อยละ เจ็ดสิบ และเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทางเลือกเช่นลมและแสงอาทิตย์เป็นร้อยละห้า ส่วนเรื่องการปรับราคาพลังงานทั้งน้ำมันและก๊าซ แอล พี จี และ เอ็น จี วี จะทำให้ราคาสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงและเป็นไปตามกลไกการตลาดแต่ประชาชนทุกภาคส่วนต้องได้รับความเป็นธรรมซึ่งขณะนี้กระทรวงพลังงานค่ะกำลังเร่งศึกษาแนวทางการปรับราคาและมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนเตรียมจัดตั้งศูนย์วิชาการนานาชาติด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นศูนย์การพัฒนา ขออภัยค่ะเป็นศูนย์การพัฒนาศักยภาพบุคลากรและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ นางสาวณัฐริกาวายุภาพผู้อำนวยการสำนักงานเอ่อขออภัยค่ะผู้อำนวยการสำนักยุทธศาสตร์องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนกล่าวว่าประเทศไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดแปด ของทั่วทั้งโลกค่ะโดยร้อยละ เจ็ดสิบ มาจากภาคอุตสาหกรรมและภาคครัวเรือนองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนจึงให้ความสำคัญ จึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพและเผยแพร่ความรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศสู่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและบุคคลที่มีความสนใจทั่วไปเพื่อให้สอดรับต่อวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งประชาคมอาเซียนที่มุ่งเน้นให้เกิดการรวมตัวกันของประเทศสมาชิกเพื่อที่แล้วก็เพื่อเรียนรู้และเพิ่มขีดความสามารถค่ะในการแข่งขันเวทีระหว่างประเทศรวมทั้งให้สามารถรับมือปัญหาใหม่ๆระดับโลก ศูนย์การพัฒนาเครือข่ายองค์ความรู้การพัฒนาศักยภาพบุคลากรและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยและในกลุ่มประเทศอาเซียนจะเป็นหน่วยงานที่เผยแพร่ข้อมูลความรู้ให้ประชาชนตระหนักถึงผลกระทบจากก๊าซเรือนกระจกเพราะจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างมาก มาต่อกันที่ข่าวกีฬาค่ะ ลีแอนเพลสโปรแอฟริกาใต้คว้าแชมป์บูเบ แอล พี จี ทัวร์ขณะที่นิ นิ นิทาภาสุวรรณปุระทำผลงานดีที่สุดโปรไทยคว้าอันดับ สิบเอ็ด รวมค่ะ ศึกดวงวงสวิง แอล พี จี เอ ทัวร์รายการบูเบ แอล พี จี เอ ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน เนื่องจากในรอบสองมีฝนตกหนักค่ะทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันประกาศลดจาก เจ็ดสิบสอง หลุม เหลือ ห้าสิบสี่ หลุม เฟิร์นชันชาญนักหวดเจ้าถิ่นชาวจีน จบที่อีเวนต์พาร์รวม สาม วัน เก้า อันเดอร์พาร์คว้าอันดับ เจ็ด ร่วมกับลิเดียโคโปรนิวซีแลนด์ มาที่แคโรไลน์แมนสัน โปรเยอรมันจบที่ สิบสาม อันเดอร์พาร์คว้าอันดับ สอง ไปครอง ส่วนผลงานโปรไทยธิดาภาสุวรรณปุระ คว้าอันดับคว้าจบที่ เจ็ด ค่ะ จบที่ เจ็ด อันเดอร์พาร์อันดับที่ สิบเอ็ด โมริยาจุฑานุการ สาม อันเดอร์พาร์อันดับ สามสิบสอง และพัชจุฑาคงกระพันเกิน แปด โอเวอร์พาร์อยู่อันดับ หกสิบเจ็ด แชมป์เป็นของลีแอนเพลสจากแอฟริกาใต้ทำเพิ่มอีก ห้า อันเดอร์พาร์จบ สาม วัน สิบหก อันเดอร์พาร์คว้าแชมป์พร้อมเงินรางวัลประมาณ เก้าจุดหก ล้านบาททำสถิติเป็นโปรสาวที่เกิดในแอฟริกาใต้คนที่ สอง ต่อจากซัลลี่ลิตเติ้ลที่ได้แชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์ซึ่งรายหลังทำเอาไว้ถึง สิบห้า รายการเลยทีเดียวค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต สิบสี่ถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด ยี่สิบหก ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา